สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ อ่าเด็กๆมาเจอกับคุณครูปาล์มและครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันใหม่ ก็ยังอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ หน่วยกลางคืนสุขสันต์กลางวันหรรษานะคะ เด็กๆมาเตรียมหนังสือธรรมชาติรอบตัวกันเลยค่ะ วันนี้เด็กๆต้องเตรียมหนังสือธรรมชาติรอบตัว
เรื่องที่เราจะ
ดินสอ
ค่ะ
สี แล้วก็ยางลบนะคะ
ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เราใช้สิ่งใดป้องกันแสงแดดนะคะ
สาระเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆยังอยู่ในหน่วยกลางคืนสุขสันต์กลางวันหรรษา สาระเรียนรู้วันนี้ก็คือเครื่องใช้สำหรับเวลากลางวันและกลางคืนอ่ะ กลางวันเด็กๆต้องใช้อะไรป้องกันแสงแดดกันบ้างเอ่ย
ต้องใช้อะไรคะลูก หมวกนะคะ
อ่ะหมวก
แว่นตากันแดดนะคะ
แว่นตา
แล้วก็ร่มนะคะ
อ่าร่มนะคะ ไว้ได้กันแดดและกันฝนนะคะ แล้วเวลากลางคืนล่ะคะ ใช้อะไรบ้าง ให้แสงสว่างแทนแทนเอ่อแทนดวงจันทร์
อะไรคะลูก
อ่า
มีโคมไฟ
โคมไฟ
แล้วก็ไฟฉายนะคะ
ไฟฉาย แล้วก็ใช้อะไรอีกกลางคืน ก็คือเครื่องนอนนะคะ ไว้นอนหลับพักผ่อนนะคะอ่าก่อนจะเข้าสู่บทเรียน
สำหรับพักผ่อน
ในแบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้ก็คือคุณครูขอทบทวนที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ สัญลักษณ์แทนกลางวันและกลางคืน มีอะไรกันบ้างอ่ากลางวัน คืออะไรคะ กลางวันก็คือพระอาทิตย์นะคะ
พระอาทิตย์นะคะ
กลางคืน
กลางคืนก็คืออะไรลูก พระจันทร์นะคะแล้วก็
พระจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ
ดวงดาวนะคะ
แล้วเมื่อนักเรียนมาโรงเรียน มาเรียนหนังสือในช่วงกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวันนะคะ
กลางวันนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนนอนหลับพักผ่อน พักผ่อนในช่วงกลางวันหรือกลางคืนคะ
ในช่วงกลางคืนนะคะ
อ่าสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับกลางคืนสุขสันต์กลางวันหรรษา เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์กลางวันและกลางคืน แล้วก็การเป็นอยู่แต่ละวันนะคะ อ่า สำหรับแบบฝึกหัดท้ายเรื่องวันนี้ก็คือ เราใช้สิ่งใดป้องกันแสงแดด อันนี้ก็เกี่ยวกับยังเกี่ยวกับพระอาทิตย์นะคะ อ่า ให้เด็กๆระบายสีภาพและเขียนตัวอักษรตามรอยประ อ่า อันที่หนึ่งเลยค่ะ หมวก
หมวกค่ะหมวกแก๊ปนะคะ
อ่า อันที่สองก็คือ
ร่มนะคะ
ร่ม อ่า วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ศัพท์สองอย่างนะคะ
อ่ะนะคะ แก๊บ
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 แปลว่าหมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป
อ่ะให้เด็กๆตัวอะไรหายไปคะตัว C นะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประตัว C นะคะใช้ดินสอนะคะเขียนตามรอยเส้นประตัว C เลยค่ะ อ่า
อ่า
แล้วก็ระบายสีหมวกด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ป้องกันแสงแดดนะคะ
อ่าอีกอันค่ะ
Umbrella
อาเวลรา
Umbrella
อาเบลรา
แปลว่าร่มนะคะ
ร่มนะคะ ไว้ป้องกันอะไรบ้างคะ
อ่ะ ป้องกันอะไรลูกแสงแดดแล้วก็ทำไมคะเวลาฝน
ก็ป้องกันฝนได้ด้วยนะคะ
ตกนะคะ อ่ะตัวอะไรหายไปคะ umbrella ตัวอะไรตัว U นะคะให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยเส้นประตัว
ตัวยูค่ะอ่า
U นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ระบายสีร่มนะคะ
โอเคค่ะ
ทำได้ไหมเอ่ยวันนี้ไม่ยากเลยนะคะสิ่งที่ไว้ป้องกันแสงแดดได้แก่หมวกแก๊ปแล้วก็ร่มนะคะ
อ่า นอกเหนือจากหมวกและร่มนะคะ ในช่วงเวลากลางคืน ถ้าเกิดไฟดับ อ่า อะไรที่ช่วยแทน ไฟที่บ้านดับได้
อะไรคะลูก
อะไรคะ ก็คือไฟฉายนะคะ
ไฟ ฉายนะคะ
เมื่อไฟดับเวลากลางคืน
หรือว่าถ้า
ไฟฉายก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะคะ
บางบ้านก็จะมีอะไรคะครูปามเทียนใช่ไหมคะจุดเทียนก็ได้
อ่าถ้าไม่มีไฟฉายก็มีเทียนนะคะ อ่า อ่าทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ
ทำเสร็จ
สำหรับ เอ่อ สิ่งของที่ใช้ป้องกันวันนี้ก็มีหมวกและก็ร่มนะคะให้เด็กๆระบายสีหมวกและร่ม
หมวก แล้วก็ร่มนะคะ
แล้วก็เติมคำศัพท์ที่หายไป ตัว C แล้วก็ตัว U นะคะ เมื่อเด็กเขียน ตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมระบายสี ทั้งหมดนี้เป็นการป้องกันแสงแดดก็คือป้องกันด้วยการป้องกันด้วยหมวกและก็ร่มนะคะ แล้วคุณครูเสริมด้วยเวลาไฟดับเด็กๆก็ต้องใช้ไฟฉายนะคะ อันนั้นคือ อุปกรณ์เสริมนะคะ เวลาไฟดับกลางคืน ทั้งหมดนี้
อยู่ในหน่วยเกี่ยวกับ
หน่วยเกี่ยวกับกลางคืนสุขสันต์กลางวันหรรษา
กลางวันหรรษานะคะ
อ่า
หน่วยนี้สัปดาห์สัปดาห์นี้ก็ได้จบลงแล้วในในหน่วยนี้นะคะลูก
เรียน อ่า ประสบการณ์สำคัญวันนี้ก็คือเด็กๆจะได้ใช้ภาษานะคะ อ่า
แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็
การระบายสีเราต้องระบายสีเดียวไหมคะคุณครูปาม
ต้องระบายหลายๆสีนะคะ ถึงจะได้สวยนะคะลูก อ่า สำหรับหน่วยกลางคืนสุขสันต์และกลางวันหรรษาวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว เด็กๆมาต่อด้วยวิชาภาษาไทยนะคะลูก อ่า ดูดีๆนะคะ หนังสือภาษาไทยก็ยังเป็นเล่มสีชมพูนะคะ แต่สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันก็คือ เด็กทำผมจุกอยู่นะคะ นี่คือหนังสือภาษาไทยนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วก็มีสีดินสอแล้วก็ยางลบพร้อมมาด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ วันนี้ยังอยู่ในพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเขียน จอจาน อ่า พร้อมนะคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมๆกับคุณครูนะคะ จอจานจอ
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 อ่า อ่า เด็กๆมาดูวิธีการเขียนกันเลยนะคะ
อ่าเด็กๆดูด้านบนนะคะ จอจานนะคะ เราเริ่มจากยังไงคะ การจับดินสอก่อนเลยนะคะ ดินสอเราต้องจับเป็นนกกระจิบนะคะ เราไม่กำดินสอนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ ทำเป็นวงกลมก่อนนะคะ ม้วนหัวจอจานก่อนนะลูกนะ ดูลูกศรนะคะ ม้วนหัวแล้วก็ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็โค้งนะคะ อ่าทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆต้องลากเริ่มต้นให้ถูกก่อนนะลูกนะ ไม่นั้นเดี๋ยวเด็กๆจะเขียนไม่ได้นะคะ
ต้องเริ่มจากม้วนวงกลมก่อนนะคะ
อ่าม้วนให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ
ลากลง ลากขึ้น แล้วก็โค้งนะคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าจอจานนะคะ
อ่า จอจานนะคะ วันนี้พยัญชนะไทยวันนี้เด็กๆเขียนจอจานจอนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามเส้นประเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีจานด้วยนะคะ อ่า อ่า คุณครูหวังว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ อ่า สำหรับการเรียนการสอนวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ คุณครูปาล์มและครูนาฝากผู้ปกครองเสริมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูปาล์มและครูนาลาไปก่อนนะคะ ไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ